ท่าที่ 14 รำในเพลงครวญหา ในบทร้อง แจ้วจำเรียงเสียงเพลงสดุดี ดนตรีรีเรื่อย ผู้แสดงพระนางปฏิบัติท่าจีบปรกข้างและตั้งวงกลางสลับกัน โดยเริ่มจากการจีบมือขวา เอียงศีรษะข้างมือตั้งวง ใช้การประสมเท้า วิ่งในลักษณะวงกลมโดยใช้ตำแหน่งสี่ทิศ และผู้แสดงหันหน้าเข้าหากัน ปฏิบัติซ้ำจำนวน 6 ครั้ง
แจ้วจำเรียงเสียงเพลงสดุดี ดนตรีรีเรื่อย